สวัสดีจ้าทุกคนเช้าวันสดใสเวอร์ อันดับแรกเลยนะทุกคนก่อนที่เราจะเดินทางก็เราก็ต้องมาตรวจโควิดก่อน ซึ่งสิ่งที่เขาขออ่ะก็ต้องเป็น พี ซี อาร์ สำหรับโควิด ก็คือจะมีโรงพยาบาลตาม list สายการบินที่จะให้ตรวจเลย ก็คือตอนนี้เราก็กำลังรอตรวจอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าระหว่างตรวจมันจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ตอนนี้กำลังรอคิวอยู่ไม่รู้จะได้คิวตอนไหน แต่ว่าน่าจะแป๊บเดียวอ่ะ อ่ะทุกคนคือตอนนี้เราก็ได้ทำการตรวจ พี ซี อาร์ for COVID มาเรียบร้อยแล้วก็คือไม่เจ็บเลยนะทุกคนอันนี้คือรีวิวเลยคือไม่เจ็บมันก็จะแหย่ไปสองที่ก็คือแหย่จมูกที่นึงแล้วก็แหย่เข้าไปในคอที่นึงแล้วก็รอผลเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีแผนว่าจะต้องบินไปต่างประเทศอะก็ต้องดูเวลามาดีๆแล้วก็บางที่อ่ะเขาอาจจะไม่รับ walk in อาจจะต้องแบบโทรไป booking คิวก่อนอะไรแบบเนี้ยเออก็ดูกันได้เลยเพราะว่าตามสายการบินแต่ละที่เขาก็จะมีโรงพยาบาลที่เขารับผลจากโรงพยาบาลนั้นๆอยู่ไปดูว่าโรงพยาบาลที่เราจะไปตรวจเนี่ยมีในตาม list หรือเปล่าไม่ใช่ไปตรวจที่ไหนมาแล้วก็มายื่นก็ได้นะมันก็ต้องเป็นที่ที่ทางสายการบินเนี่ยเขายอมรับด้วยอันนี้เราก็ไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วก็เหลือรอผลเดี๋ยวเราจะไปรับผลแล้วก็เดี๋ยวเรารอบินกันเลยทุกคนอ๋อลืมบอกไปค่าตรวจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนะอันนี้ก็คือราคาจะแล้วแต่โรงพยาบาลด้วยคือเราอะไปตรวจที่โรงพยาบาลพญาไทสองเพราะว่ามันอยู่ใกล้คอนโดพอดีแล้วก็เอ่อไปง่ายไปสะดวกแล้วก็ทางสายการบินที่เราบินเนี่ยเขาเอ่อ recommend หรือว่าโรงพยาบาลพญาไทสองเนี่ยก็สามารถไปตรวจได้เหมือนกัน ตอนนี้เราก็ได้ผลมาแล้วนะทุกคนก็คือผล negative เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางกันแล้วตื่นเต้นมากเดี๋ยวดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้สถานการณ์ที่สนามบินคนก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะคือแบบเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอะทุกคนก็คนก็น่าจะออกไปเที่ยวต่างประเทศเยอะขึ้นแล้วก็สหรัฐเนี่ยก็น่าจะเป็น destination อีกอันหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยหมายปองก็คือเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคือตอนนี้เราก็รออยู่รอเช็คอิน ตอนนี้เราก็เช็คอินเสร็จแล้วนะทุกคนก็คือเอกสารง่ายมากเลยก็คืออย่างแรกต้องมีวีซ่าอย่างที่สองต้องมีตั๋วเครื่องบินอย่างที่สามก็คือเดี๋ยวเราจะแนบมันต้องกรอกเข้าเมืองที่ Newyork ให้แล้วก็อย่างที่สี่ต้องมี พี ซี อาร์ เออแล้วก็มีเอกสารที่ต้องกรอกเข้า ยู เอส เอ เราจะแนบให้ดูนะทุกคน ทุกคนคิดว่าฉันเดินผิดทางหรือเปล่า ผิดทางกดหนึ่งไม่ผิดทางกดสอง คือไม่มีคนเลยอะ เงียบมาก หลายๆคนก็จะถามใช่ไหมว่าไปทำอะไรก็คือเราอะมี plan ไปเที่ยว Newyork ตั้งแต่เรียนจบแล้ว แต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็ด้วยการทำงานเนี่ยทำให้ฉันไม่ได้ไปสักที แล้วก็ตอนเนี้ยไปอเมริกาไม่ต้องกักตัว ไปเที่ยวได้เลย ก็อย่างที่สองก็คือวีซ่ายังเหลืออยู่ เออ แล้วก็อย่างที่สามก็คือช่วงเนี้ยมันค่อนข้างจะว่างก็
มหาลัยที่เรียนต่อก็ปิดด้วย แล้วก็ที่ทำงานก็หยุด
ซึ่งการเดินทางในครั้งเนี้ยทุกคนก็เป็นการเดินทางคนเดียวครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยก็จะมีเพื่อนไปตลอดเออเราจะเอาชีวิตรอดไหมเนี่ยทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าไปคนเดียวเลยทำไมถึงไปคนเดียวเพราะว่าเพื่อนคนอื่นอะคือคนที่อยากไปไม่มีวีซาแต่คนที่มีวีซาก็คือไม่ว่างนั่นเองก็คือเหลือเราคนเดียวเราก็เลยได้ไปเที่ยวคนเดียวตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะ มันเป็นการออกจาก safe zone ครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งสำคัญมากทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้เรา เราต้องสู้ เราต้องอยู่ให้ได้ ในการเที่ยวคนเดียวที่ Newyork เป็นเวลา แปด วัน แล้วก็หลายๆคนเนี่ยคงจะเห็นรีวิวไปเที่ยวอเมริกาแล้วใช่ไหม แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปแบบ business class แต่เราอะจะเป็นคนแรกที่ทำรีวิวแบบ Economic Class นั่นเอง เพราะว่าอย่างแรกอะด้วยความที่เอาเงินตัวเองไปเองก็เลยอยาก save ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอยากเอาเงินไปช้อปปิ้งมากกว่า ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะทุกคน เตรียมตัวบินไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว หก ชั่วโมง เรากำลังพักเครื่องอยู่ที่อาบูดาบีนะ อ๋อ หลายคนยังไม่รู้ว่าเราบินกับ Etihad Airlines นะ เออ ไม่ได้สปอนเซอร์หรอก แต่อยากบอกเฉยๆ เพราะว่าตั๋วช่วงเนี้ยมันถูก ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้องมาพักเครื่องอยู่อีกประมาณ เอ่อ เวลาตอนนี้ประมาณตีห้า เครื่องจะออกประมาณเก้าโมงเช้าก็ประมาณสี่ เอ้ย สามชั่วโมงกว่าเกือบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ไปหาที่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ หา ทำงานกันต่อไป เพราะว่าถึงเรามาเที่ยวงานก็ต้องทำอยู่ ก็คือตอนนี้กำลังจะเดินไปเกตนะจ๊ะ กำลังจะบินแล้วนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว คือกระเป๋าเล็กมาก <laughs> ไม่เห็น คือกระเป๋าเล็กมาก ตอนนี้กำลังจะนั่งรถไฟเข้าเมืองนะ เพราะมันจะประหยัดที่สุด เออ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าต้องนั่งยังไงบ้าง ตื่นเต้น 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 ก็คือจะนั่ง Air Train นะจ๊ะ มันจะไปลงสถานีที่ชื่อว่าจาไมกา แล้วก็นั่งต่อไปอีกทอดหนึ่งก็จะเข้าเมืองพอดี เนี่ยทุกคนก็คือที่ฉีดวัคซีนอะเรากำลังจะต่อเอ่อ metro พอดีแล้วก็มีที่ฉีดวัคซีนพอดีเราก็เลยถือโอกาสเนี้ยเข้าไปฉีดเลยทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่ฉีดแล้วได้บัตร metro เจ็ดวันจ้าเออก็คือมันเป็นแคมเปญของทาง Newyork อะนะ โอเค
Now the
Already done?
Yep.
Oh, very fast.
Yeah, you'll feel soreness, but
Nope.
you may. It'll come. Don't be afraid.
โอเค
It's just normal. Okay?
ทุกคนก็คือหลังฉีดเสร็จแล้วก็จะมานั่งรออาการก็คือเราฉีดจอห์นสันจอห์นสันนะก็คือฉีดเข็มหนึ่งก็คือไม่รู้สึกเจ็บเลยเอาจริงๆฉีดสิวอะยังเจ็บกว่าแล้วก็เขาบอกว่าจะปวดใช่ไหม side effect ตอนนี้ยังไม่เจอ side effect แต่เดี๋ยวต้องรอกลับไปดูว่า side effect จะมีหรือเปล่าตอนนี้ก็กำลังนั่งรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีว่าจะมี serious หรือว่าแบบ complication ที่เกิดขึ้นหรือเปล่าพวกแบบแพ้อะไรแบบนี้แต่ไม่น่ามีหรอกมั้งไม่ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย เออ นั่นแหละ มันเป็นแคมเปญของทาง Newyork ที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาฉีดวัคซีนกันมากขึ้น ก็คือถ้าเราฉีดวัคซีนจะได้บัตร metro ฟรี เจ็ด วันในราคา สามสิบสาม เหรียญ ก็ในราคาประมาณ พันหนึ่งอ่ะ เออ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเค เป็นอะไรที่ดึงดูด เราก็เลยจัดการซะเลยแล้วเราก็ได้ metro ฟรี เจ็ด วันจ้า นั่นแหละทุกคนวันนี้เราก็จะมาสรุปกันว่าเออเราก็ได้เดินทางทั้งหมดมาจากกรุงเทพถูกไหมแล้วก็มาพักเครื่องที่อาบูดาบีแล้วก็มาที่ Newyork เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้าเกือบยี่สิบหก ชั่วโมง แล้วพอเราลงปุ๊บเราถึงประมาณเออตอนกี่โมงนะตอนประมาณแบบบ่ายสามบ่ายสามครึ่งเราก็รอกระเป๋าประมาณ สามสิบ นาที แล้วเราก็เออนั่งตัว Air Train ก็คือมันจะต่อมาจากสนามบินเลยมาลงที่สถานีที่ชื่อว่าจาไมกา พอจากจาไมกาเนี่ยเราก็นั่งตัว railroad มา เออ มันจะเป็น railroad เนี่ยมันจะเข้ามาที่ Penn สถานี Penn Station เนี่ยใช้เวลาเร็วมาก ก็คือการเดินทางเข้าเมืองอ่ะใช้เงินประมาณ สิบห้า เหรียญมั้งประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เออ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราก็มาลง Penn Station ซึ่งตัว Penn Station เนี่ยมันมีสถานที่ที่มันสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้ทุกยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็น น่าจะเป็น Pfizer Moderna หรือว่าจะเป็นตัว Johnson and Johnson ด้วย ซึ่งทางเราก็ด้วยความที่ไปถึงพอดี แล้วก็มันว่างตลอดแหละ คือเขาอะไม่มีคิวเลย เราก็เลยเดินเข้าไป วิธีการก็คือเดินเข้าไปยื่นพาสปอร์ต แล้วก็ตอบคำถามประมาณ สามสี่ คำถาม มันก็จะถามว่ามีประวัติเป็นโควิดมาก่อนไหม อะไรประมาณนี้ หรือมีอาการไหม มีโรคประจำตัวไหม พอเราตอบไม่มีเขาก็จะออกบัตรให้ ซึ่งบัตรเนี่ยมันก็จะเป็นบัตรที่เราสามารถยืนยันการฉีดวัคซีนของเรานะจ๊ะ เออ นี่ตัวนี้พอเราได้บัตรเสร็จเราก็ไปยื่นแล้วก็ฉีดเลย ซึ่ง process ทั้งหมดอะตั้งแต่เดินเข้าไปกรอกประวัติเนี่ยทั้งหมดประมาณไม่เกิน แล้วก็รวมฉีดด้วยนะ ก็คือไม่ถึง ห้า นาทีเลย แล้วเราก็นั่งพักอีก สิบห้า นาที ก็คือเป็นการเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ฉีดเสร็จตอนประมาณเท่าไหร่อะตอนประมาณเกือบหกโมงแล้วเราก็แล้วเราก็นั่งมาที่พักทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะ เดี๋ยว energy เนี่ยรอไว้พรุ่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปกินข้าวแล้วก็จะไปนอนแล้ว เพราะว่าง่วง เพราะว่าตอนนี้เราก็จอง Airbnb มา ซึ่ง host เป็นคนไทย ห้องก็น่ารักกุบกิบมากเลยทุกคน ตึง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 น่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาท ซึ่งเอ่อทำเลอ่ะคือมันอยู่ในแมนฮัตตันเลย ซึ่งเราอ่ะเลือกอะไรที่มันอยู่ในเมืองหน่อยเพื่อที่จะได้ไปมาไปเที่ยวได้สะดวกอะนะ มันก็เลยต้องแลกกับห้องที่เล็กหน่อยถึงราคามันก็จะกลางๆไม่ได้ถูกไป เออ ก็แอบถูกแหละ สองพัน ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าคุ้ม ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกเดินทางเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวจะขอไปกินข้าวก่อนนะ ซึ่งย่านที่เราพักเนี่ยก็เป็นย่านที่มีอาหารเอเชียเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีน อาหารเวียดนาม อาหารญี่ปุ่น หรือว่าอาหารไทย สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ก็เช้าวันที่สองแล้ว ตอนนี้ก็คือเพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่นแล้วก็รู้สึกเพลีย เพราะว่าอาการจากเอ่อ side effect ของการฉีดวัคซีนก็ยังมีอยู่ ก็คือจะรู้สึกเหมือนเหมือนเป็นหวัด เออ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้น มันจะมีปวดหัวนิดหน่อย แล้วก็เมื่อยตัวนิดหน่อย แล้วก็ไม่ได้มีไข้อะไรแล้ว ส่วนแขนก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมกันได้เลยจ้า ก็คือร้านนี้นั่นเอง คือเป็นร้านดังนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปกินดูละ ขนมเค้กน่ากินมากเลยทุกคนเห็นปะ น่าจะเป็นโซโหนะ เออ เพราะว่าเรามาช้อปปิ้งที่โซโห เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน ก็คือฉันเข้ามา Sephora หนึ่งชั่วโมงแล้วจ้า ได้ของไปเต็มเลยทุกคนช่วยดู